เหน็บไปซื้อดอกนี่นะ เทื่อก็บ่ดัง เอฟ ซี ก็โทรมาเว้าว่านาตาลีคือบ่ดัง เหน็บไปมันบ่มีไมค์เหน็บ อันนกอันนั้นก็ฮ้องฮ้องเบิดมื้อเบิดวันจักฮ้องหยังน่ะรำคาญ ฮ้องตั้งแต่ หกโมงเช้าจนแปดโมงยังบ่เซาอยู่ หัวลมออกพี่น้องเอ้ยหนาว คิดว่าจะหาเอาลูกเอาผัวอยู่ ผู้บ่าวก็เมื่อยท่าละท่าสามปีสี่ปีแล้วบ่มาจักเทื่อ ตั๋วให้นางท่าอยู่ มาหลายฟ้าหลายปีแล้วเสียเวลุ่มเวลา ไปหาเอาลูกเอาผัวก่อนมันโสมันโซนมันยาก ท่านั้น ท่ารถเมล์ก็ยังว่ามาไวกว่า ท่ารถ ท่ารถเมล์หนึ่งเก้าหก หนึ่งศูนย์แปด เจ็ดห้า สายห้าห้า นางเคยท่าก็ยังว่าก็ยังว่าก็รถติดมันก็ยังมาไวกว่าเนาะ อันนี้ท่าเพิ่นผู้เธอน่ะ โอ้ย ท่าแล้วท่าว่า หรือว่าเขาบ่ฮักบ่แพงเราบ่ คือเขามาตั๋วให้เราดีใจซื่อบ่จักน้อพี่น้อง เห็นว่าเราเป็นจั่งซี้ก็ได้ หากคบกันมาหลายปีแล้วเดะ หกเจ็ดปีแล้ว ตั้งแต่ยังบ่มีทางดำคบกันน่ะ ทางดำกันมานี่มันก็หลายปีแล้ว ทรงผมก็มื้ออั่น มื้อเป็นทรงก็เป็น มื้อบ่เป็นทรงก็มันพะลางง่างส่ำ ส่ำหางนกเอี้ยงพี่น้องเอ้ย จักว่าเป็นจั่งใดบัดนี้น่ะ หัวลมออกไปหาเอาลูกเอาผัวก็มันสอมันซน อันมันแล้วมันทั่วซะเมื่อยท่าเลยอัน บักอัน อันบ่าวอัน ผู้บ่าวนางท่าซุมื้อนี้ก็ได้ เสียเวล่มเวลา อยากไปกรุงเทพก็บ่ได้ไป ไปไทยก็บ่ได้ไป ท่าแต่เพิ่นผู้เดียว เกี่ยวข้าวก็ท่าแต่เพิ่น ดำนาก็ท่าแต่เพิ่น โอ๊ย บ่ได้ท่าแล้วบัดนี้เมื่อยท่าแล้ว เว้าให้ฟังพี่น้อง เว้าให้ฟังพอม่วน พอเป็นเรื่องเป็นราว พอม่วน พอชื่น พอบ่ง่วง พอบ่เหงา พอบ่โศกบ่เศร้า เว้าเป็นเว้าให้ฟัง บ่ได้เว้าจั่งใดดอก เว้าให้ฟังซื่อซื่อ เว้าให้เจ้าของเองนี่บ่ได้เว้าให้ผู้ใดดอก เว้าให้ตัวนางเองนี่แหละ มื้อนี้ก็วันศีล บ่แม่น มื้อนี้ก็วันที่สิบหกพี่น้อง นางสิมาเว้าสู่ฟัง ผู้ใดมักก็ซื้อ ผู้ใดบ่มักก็บ่ซื้อ โชคลาภหวย หวยไทยเนาะ หวยไทยน่ะลาวก็ซื้อ ลาวก็ซื้อนำคือกัน แต่ว่าหวยลาวไทยก็ซื้อนำคือกัน แต่ว่าเขต เขต เขต เขตเลาะๆแม่น้ำโขงเพิ่นก็ซื้อนำ นำเราคือกันเนาะ แค่นั้นแหละ แถวร้อยเอ็ด คือว่าได้ยินอั่น ได้ยินป้า ป้าเพ็ญเว้า แต่เขาอยู่ แต่เขาอยู่นำลาวอยู่กรุงเทพ แถวร้อยเอ็ด แถวอันนี้ อั่น แถวเลิงนกทา แถวร้อยเอ็ด แถวนี้ก็ซื้อได้เลขลาว เลาก็เว้า อยู่บ้านข้อยน่ะซื้อแต่เลขลาว แล้วเราบ่ถือหัวเต๊อะหัวเตินอยู่พู้นน่ะ อันมื้อนี้เลขไทยออก นางก็เคยไป อั่น เคยไปอันนั้นอธิษฐานแล้วอยู่พู้นแหละ อยู่นำบ่อนพญานาคอยู่เมืองสวรรค์พู้นแหละ แล้วแต่บุญวาสนาผู้ใดนางก็สิเอามาโชว์ในหน้าคลิปนี่แหละพี่น้อง หากนางสิบ่เว้าเป็นตัวเลขเด้อนางจบคลิปแล้วนางสิเอามาโชว์อยู่ในหน้าคลิปนางนี่แหละ เพราะนางจุดธูปไว้แล้วนะหั้นแหละ แล้วแต่ดวงบุญไผวาสนาไผเด้อพี่น้อง มื้อนี้นางสิเอามาให้ วันที่หนึ่งเหน็บนะแม่บ่ต้องเว้า นางสิเอามาบอก นางสิเอามาให้โชว์แปลงทรงผมของพี่น้องคือโป๊กเผาปัวปัว มื้อนี้นางสิมา มาพาซื้อเลขซื้อเบอร์ถูกบ่ถูกก็อย่าว่ากันเด้อ เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคน ทางลาวทางไทยค่ะ ไผได้เบิ่งได้ชมนาง เว้าแล้วนางก็สิปล่อยคลิปออกเลยย้านบ่ทันคน <laughs> เว้าแล้วก็สิปล่อยคลิปออกเลย ถ้าไผมักก็ซื้อ ไผบ่มักก็บ่ซื้อ แล้วก็แล้วแต่ดวงไผวาสนาไผเนาะ บ่ได้ก็ไปเฮ็ดมาน้อยนะ แล้วแต่ดวงไผวาสนาไผเนาะพี่น้อง ไผจับถูก ไผ ไผจับถูก ไผสลับถูก ไผอั่นจับถูกข้อย่อถูกป้องก็คือได้เนาะ แต่ว่านางก็สิบ่ได้เว้า นางก็สิบ่ได้เว้าเป็นตัวเลข หากแต่ว่าจบคลิปแล้วนางสิเอามาปรุงไว้ในหน้าคลิปนะ ไผก็เบิ่งเอาเด้อค่ะ เบิ่งเอา แต่นางไปจุดธูปอยู่พู้นแหละ จุด ตั้งแต่เจ็ดมื้อผ่านมา เจ็ดหรือแปดมื้อไปจุดก่อน เพราะนางมีเวลาไปช่วงนั้น ช่วงฝนตกรินน่ะไป เป็นหยังคืออยากไป เพราะนางคิดอยากไป เพราะว่าพญานาคองค์นั้นน่ะ เราเคยขอ ถ่ายรูปนำเพิ่นแล้ว ถ่ายอยู่พู้นแล้วมาขออยู่เรือน งวดวันที่หนึ่งนั่น มาขออยู่เรือน ขอใน ขอในรูปหั้นแหละ ขอในรูปเพิ่นเองหั้นแหละ นางก็จับขึ้นมา นางก็เปิด เปิดอัลบัมรูป นางก็ไปถ่ายเป็นวิดีโอเดะ เปิดอัลบัมรูปมาแล้วก็อธิษฐาน มันก็เป็นวิดีโอ เป็นวิดีโอสั้น อธิษฐานไปอธิษฐานมา เพราะว่าผ้าเหลือมมาอาบอยู่ในอั่น อยู่ในหอนนั่น หอนนั่นพญานาคนะ นางก็ อือ ศักดิ์สิทธิ์แท้แน่นอนนางว่า หากมันน่ะบ่ได้เป็นแสงผ่าน มันเป็นสีดำจั๊วดมาพี่น้อง เป็นสีดำจั๊วดมาอยู่ในหอน ใน ในเซิงๆหอน มันสิมีงนเมฆเทิงๆหอนเพิ่นน่ะเนาะ ว่าอั่นหอนนั่น ว่าพญานาคมันสิสูง เวลาเราถ่ายมันสิถือกับ กับเมฆพร้อมหั้นนะ นางก็ นางก็อธิษฐานบัดนี้ถึงอธิษฐาน ทางบ้านนาตาลีน่ะซื้อเลข ซื้อในนาม นามสัตว์เนาะ ซื้อ ซื้อนามสัตว์ เพิ่นสิฝันว่ามื้อนี้ฝันเห็นหยังน้อ อั่น ฝันเห็นเป็ด เห็นไก่ก็ซื้อเลขไก่ประมาณจั่งซั้นเนาะ ฝันเห็นอั่นนกกับนกซั้นซะ ซื้อเลข ฝันเห็นกบก็ซื้อเลขกบประมาณจั่งซั้นเนาะพี่น้อง เลขกบจั่งใดว่า ว่าทางพี่น้องบ่รู้ เลขกบก็ยี่สิบสี่ หกสี่ คันว่าเลขไก่ก็อิหยัง ยี่สิบแปด หกแปด คันว่าเล่น คันว่ามื้อนี้ฝันเห็นหยังน้อ ฝันเห็นเลขช้าง เลขช้างเพิ่นบ้านนาตาลีซื้อ ซื้อ ซื้อตัวเลขนามสัตว์พี่น้อง อันเลขช้างก็ สิบสาม ห้าสาม เก้าสามนะพี่น้องเนาะ โอ้ มื้อนี้คือว่าฝันเห็นหยังน้อ ฝันเห็นผึ้ง ฝันเห็นผึ้ง ฝันเห็นแตน โอ้ย เลขผึ้งเลขแตนอันจั่งใดน้อ ก็ สิบหก ห้าหก เก้าหก พี่น้องจื่อเอาเด้อค่ะ นางได้เบิดค่ะ อัน โอ้ย มื้อนี้ฝันเห็นพญานาค ฝันเห็นคู ฝันเห็นยาคู อันเลขนาค เลข อันเลขนาคน้ำนี่ว่าจั่งใดน้อ ค่ะ สองหกหกหก พี่น้อง เพราะว่าบ้านนาตาลีซื้อเลขตามนามสัตว์ ซื้อตามนามสัตว์ บ่ได้ซื้อคือทางอันพี่น้องทางอันพู้นเนาะ พี่น้องพู้นเพิ่นสิสับเอาว่า โอ้ มื้อนี้ อ่า หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด อ่า อ่า สามศูนย์ สี่ศูนย์ เพิ่นสิว่า เพิ่น เพิ่นสิว่าจั่งซี้เนาะ ถ้าเห็นเพิ่นซื้อ อ่า สี่ห้า สี่หก แปดเจ็ด แปดเก้า เพิ่นสับให้จั่งซี้ ทางบ้านเราก็ซื้อเป็นนามสัตว์ ก็ถ้าไผจับถูกก็แม่นคือกัน คันถ้าเว้าแล้วจนหายใจบ่ทันเป็นกระเพาะแน่นๆท้อง อัน แล้วก็มาเว้าบัดนี้แล้วก็มาขอ ตื่นเช้ามาแล้วก็มา อั่น บ่ได้ขอตอนนอนดอก ตื่นเช้าแล้วก็มาขอเพิ่นจั่งซี้แหละ พูด อั่น เปิดระบั้มรูประบั้มขึ้นมาแล้วก็มาอธิษฐานว่า อะเด้อนางว่าจั่งซั้น ขออนุญาตเด้อผู้ข้า อั่น เว้าสู่เพิ่นฟัง เว้าสู่ เอฟ ซี ฟัง นางก็ว่า อั่น อะเด้อ มื้อนี้วันที่หนึ่ง นางว่าจั่งซั้น คันว่าให้พูดให้พายแหน่ ผู้ นางก็บ่มีเงินเนาะ ผู้ข้าก็บ่มีเงิน นางว่าจั่งซั้นเนาะพี่น้อง นางว่าจั่งซี้แหละ ให้เห็นใน ให้เห็นในตา ให้เห็นได้ยินในหู ให้มีคนมาเว้าให้ฟัง เราบ่ได้ขอตอน ตอนนอนตอนฝันเนาะ ให้มีคนมาเว้าให้ฟัง ให้มีคนมาเว้าให้ได้ยินในหูว่าจั่งซั้น นางก็ขอประมาณ อธิษฐานในอัลบั้มรูปนั้น ตั้งแต่หกโมงเช้าหรือตีห้านี่แหละ พอสวยมา สวยมาประมาณเก้าโมง สิบโมงกลางวันนี่แหละ เก้าโมงเนาะ เก้าโมง เก้าหรือสิบนี่แหละ แล้วสิมีน้าสาวน่ะมา น้าสาวน้องคุณแม่นี่แหละ คิ้วก็เป็นรังแค มาหลิ้นนำ มาหลิ้นนำแม่ มาหลิ้นนำแม่นาตาลีนี่แหละ หัวก็ล้านเปิดออกเปิดเข้า แล้วเห็นล้านเข้าล้านเข้า มาหลิ้นนำแม่ เว้าลัดเอาเนาะพี่น้อง มาหลิ้นนำแม่บัดนี้แหละ เพิ่นก็จักสิมาซื้อหยัง มา จักมีแนวมาซื้อนี่นะ เรือนคุณแม่เพิ่นมีแนวมาซื้อ เอาจั่งซี้ซะ เพิ่นนั่น เพิ่นน่ะขายขี้ซี อันน้าสาวนาตาลีนั่น ขายขี้ซีแล้วมีคนมาขายขี้ซี มาขายขี้ซีนำอั่น มาขาย มาขายขี้ซีให้เพิ่นโล โลละเป็น เพิ่นก็ไล่ถ้าเทียบ ถ้าเปรียบเทียบเป็นเงินบาทก็โลสามสิบ สิบบาท ไปขายอยู่เถียงนา บัดนี้ผัวของน้าสาวน่ะบ่มีเงินให้เขา บ่มีเงินให้ อั่น คนที่มาขายขี้ซี้นะ ก็เลยได้นำมานี่ ให้เขานำมานี่ นำมาเรือนแม่นาตาลีว่าซั้นซะ นำมาแล้วบัดนี้แหละ ก็มาชั่งกิโลขายอยู่นี่ ทางน้าสาวน่ะก็จกเงินจ่ายให้เขาขายอยู่นี่เลย อันขี้ซี้น่ะว่าซั้นซะ จกเงินออกมาแล้ว พอเขาเมือแล้ว พวกมาขายขี้ซี้เมือแล้ว อ่า น้าสาวก็กลับเมือเถียงนาหาผัวพู้นแหละ อยู่เรือนพู้น อยู่เถียงนาพู้นล่ะ พอเพิ่นกลับฮอดเถียงนาเพิ่นก็โทรมาเลอเปอเซอมา โทรมาเลอเปอเซอมาว่าจั่งซั้นจั่งซี้ อันว่าเงินบ่เห็น เพิ่นก็นำ เพิ่นก็มา เพิ่นก็มา อ่า ทางตัวเพิ่นเองหั้นแหละ มาด้วยตัวเพิ่นเองหั้นแหละ เพิ่นก็มาคือกัน มาแล้วก็มาถามเพิ่นว่าเงินเจ้าน่ะเท่าใด ก็คือนางเว้าให้ ให้มีคนมาเว้าใส่หูเรา ให้เราได้ยินหั้นนะ เราอธิษฐานให้มีคนมาเว้าให้ว่า ให้เราได้ยินด้วยหู น้าสาวก็เว้าว่า สองสามร้อย นางก็ โอ๊ย แต่ว่าตัวนางอธิษฐานน่ะ มันก็มานั่งคิดอยู่ ตัวนางอธิษฐานนั่นบ่ ก็ไปซื้อ หากบ่ได้ซื้อซะ อั่น เออ ซื้อ ซื้อ ซื้อตัวสองสามน่ะก็ซื้อ สองสาม ถ้าว่าเปรียบเทียบเป็น อั่น ทางบ้านนาตาลีซื้อน้ำสัตว์เนาะ ก็เป็นเลขงูเนาะ สามสองเจ็ดสอง เลขงูพี่น้อง คันว่า อั่น งูใหญ่น่ะ สาม อ่า งู งูใหญ่น่ะ ยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้าหกเก้าบ่ งูใหญ่ คันงูน้อยน่ะ สามสองเจ็ดสอง อ่า น้าสาวนั่น เพิ่นว่าเงินเพิ่นเสียนั่นเท่าใดจักร้อย ถ้าเพิ่นเว้าว่า ถ้าเป็นเงินบาทก็สามร้อยบาท เพิ่นว่าซี้แหละ สองสามร้อย เออ สองสามร้อย สองสามร้อย นาตาลีก็ เอย เอะใจว่า เออ สองสามร้อย ต้องเป็นเลขงู นางว่าจั่งซี้ ต้องเป็นเลขงู บาดนี้มื้อมันออกวันที่หนึ่งนั่น มันออก ออกเลขนาค ยี่สิบหก หกหก เลขนาคก็นามเดียวกับงูเนาะพี่น้อง ตัวเดียวคือกัน เป็นอ้ายน้องเดียวกัน เป็นพี่น้องเดียวกัน หมู่เพิ่น หมู่เพิ่นนามเดียวกัน ยาวคือกัน ยาวคือกับงู ถ้าว่าเรา เราสลับไปอีกว่า งูกับนาคก็ใกล้เคียงกัน เราก็ซื้อได้พี่น้อง เราก็ได้เงินคือกัน ถ้าว่าเราคิด คิดเอะใจ คิดว่างูกับนาคนี่ก็เป็นพี่น้องเดียวกัน เป็นนามเดียวกัน มันยาวคือกันหั้นนะ ทรงผมนาตาลีก็คือมนต์รักลูกทุ่งพี่น้อง เราก็ซื้อนามเดียวกันก็ได้ อ่า บัดนี้ไปหาหมู่อยู่แถวบ้านคณาจารย์ว่า ไปถามเขาเจ้าว่า เจ้าสิซื้อเลขหยัง เลขงู สามสองเจ็ดสอง นางก็ โอ๊ย ข้อยก็มักคือกัน นางก็ไปซื้ออยู่เบิดหลายเติบพี่น้อง เราบ่คิดซะว่างูกับนาคน่ะนามเดียวกัน เพราะมัน มันยาวคือกันเนาะ นามเดียวกันมันก็อ้ายน้องเดียวกันนั่นล่ะ เอ่อ ตระกูลเดียวกันหั้นน่ะเนาะ ตระกูลเดียวกันยาวคือกัน คันเราไปสลับใส่แล้วก็ได้ ได้เงินคือกัน แล้วมันก็ออก ยี่สิบหก หกหก พี่น้องก็เป็นนาคคือกัน นาคหัวแดงๆที่เราไปอธิษฐานนั่นล่ะ คันว่านาคคู่ก็ เก้าสิบ เก้าสิบ เจ็ดสิบบ่ นางยาคูนะ เก้าสิบ เก้า เก้าสิบตัน เจ็ดสิบตัน แปดสิบตัน ประมาณจั่งซี้แหละ แปด แปดสิบตันก็คือแปดสิบนั่นแหละ เว้าให้ฟังพี่น้อง ถ้าว่าไผอั่นจบคลิปแล้วนางก็สิเอาอันนั้น ที่ตัวนางจุดธูปไว้แล้วน่ะสิมาแปะไว้ในหน้าคลิปหั้นเด้อพี่น้อง ไผ อ่า มีโชคก็คือก็หมาน ไผบ่ ไผโชคบ่ ไผบ่มีโชคก็บ่หมานเนาะ ก็แล้วแต่ดวงวาสนาของไผของมัน แล้วแต่ แล้วแต่บุญวาสนาไผมันเนาะพี่น้องเนาะ นางก็นางก็สิลองส่องเบิ่งลองเสี่ยงเบิ่งอยู่ เว้าไปเว้ามาสิเปิดหัวร้านให้หมู่เบิ่งแล้วบัดนี้ เอาล่ะค่ะพี่น้อง จั่งใดก็อย่าลืมอั่น ซื้อเบิ่งเด้อที่นางอั่นสิเว้าให้ฟัง ก็สิเอาไปแปะไว้ในหน้าคลิปหั้นแหละ โชค โชคลาภเลขไทยวันที่ ที่สิบหกมื้อนี้เนาะ ไปแล้วค่ะย้านบ่ทันพี่น้อง เว้าย้ำอีกก่อน ถูกบ่ถูกก็อย่าว่ากันเด้อ ลองเบิ่ง ลองเบิ่ง ฮู้ละเล็กฮู้ละน้อย ถ้าพี่น้องทางนั้นทางไทยซื้อก็สิบบาทซะเนาะ บ่ต้องซื้อหลาย ทางลาวทางเราก็ฮู้ละห้าพันหกพันก็อย่าซื้อหลายย้านบ่ต้องซื้อแล้วแต่ ซื้อตามใจมักหั้นแหละ อย่าไปซื้อหลายเด้อ ย้านมันเบิดหลาย